วันนี้ผมมาซื้อปลาให้แม่ยายนะครับ ปลากิโล 30 บาท กิโล 20 เอาไปทำปลาแดดเดียว ปลาเค็มอร่อยนะครับ ปลาหนังเขียว กิโล 20 บาท ว่าจะเอาสัก 5 โล แต่ว่าแม่ยายแกกินคนเดียวไม่หมด อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ 30 บาทเอง 100 บาท อันนี้ 2 โล 40 อันนี้กิโลละ 30 2 กิโล 60 ซื้อไปฝากแม่ยายกับป้านะ สามคน 100 เดียว ได้ปลาเยอะแยะเลย 100 บาท ค้าใจดีมาก เสร็จภารกิจครับนี่ อันนี้ปลาบอกเหรอ ปลาบอกกิโล 80 ถูก โอ้ ได้แล้วครับ เสร็จภารกิจ เดินทางกลับ